หลายคนอาจจะสงสัยว่าหมอกำลังทำอะไรอยู่ หมอไม่ได้เล่นเกมอยู่นะครับ แต่หมอกำลังวางแผน Invisalign นะครับสำหรับคนไข้ทุกคนที่กำลังจัดฟันแบบใสหรือว่าจัด Invisalign หลังจากที่เคลียร์ช่องปากเสร็จ หมอจะต้องมีการสแกนฟัน เวลาหมอสแกนฟันเสร็จปุ๊บหมอจะต้องหยิบทั้งหมดใส่เข้ามาในโปรแกรมตรงนี้ ในบางเคสที่ว่าเป็นการจัดแบบ comprehensive หรือว่าจัดในจำนวนชิ้นงานที่เยอะ หมอจะมีการเชื่อมเอ็กซเรย์แบบ สาม มิติร่วมกับตัวไฟล์สแกนทำให้หมอเห็นถึงกระดูกและเห็นถึงรากฟันตรงนี้ด้วย แต่สำหรับบางคนที่จัดในแพ็กเกจที่เล็ก เวลาหมอวางแผนการรักษาก็คือจะเห็นแค่ฟันและเหงือกแบบนี้ทีนี้ขั้นตอนตรงนี้คือเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าหมอต้องใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงในการวางแผนการรักษา หมอจะต้องหยิบรูปภาพทั้งหมดเอ็กซเรย์ทั้งหมดมาวิเคราะห์ก่อนเลยว่าสภาพฟันยังเป็นยังไง สภาพกระดูกเป็นยังไง และหมอก็จะต้องมาวางแผนเป็นแบบ before after simulation เลยครับว่าหมอจะเคลื่อนฟันแต่ละซี่ในมุมไหนบ้าง ทั้งหมดตรงนี้ครับก็คือจะใช้เวลา สามถึงสี่ ชั่วโมง เพราะว่าหมอจะต้องดูค่าต่างๆ ตรงนี้เยอะแยะไปหมดเลย ค่าทั้งหมดตรงนี้จะเป็นค่าของลักษณะว่าหมอกำลังจะเคลื่อนฟันไปในทิศทางไหน อยากจะได้ฟันอยู่ในรูปร่างแบบไหนนะครับ แล้วหลังจากนั้นหมอก็จะต้องมีการวางแผนในเรื่องของการสบฟันด้วยว่าอยากจะให้ฟันสบกันในจุดไหน หลังจากที่หมอทำทั้งหมดตรงนี้เสร็จปุ๊บหมอก็จะต้องมีการมาวางแผนในเรื่องของตำแหน่งปุ่มจัดฟันด้วยว่าจะติดซี่ไหน รูปร่างเป็นยังไง ลักษณะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งปุ่มตรงนี้เวลาติดจริงไม่ได้เป็นสีชมพูแบบนี้นะ ก็คือจะเป็นสีเหมือนฟัน แล้วถ้ามีอุปกรณ์เสริม หรือมีการเจียฟัน หรือมีการถอนฟัน หมอก็จะต้องมีการวางแผนจากระบบตรงนี้เลย หลังจากที่หมอวางแผนการรักษาเสร็จเรียบร้อยแล้ว หมอถึงจะค่อยนัดคุณเข้ามาดูแผนกับหมอ ก่อนที่เราจะติดเครื่องมือจริงนะครับ